สวัสดีครับมาแล้วฮะใครๆก็เข้าครัวกับผมโป้งนะครับวันนี้ผมเตรียมเมนูที่ถือว่าเป็นหนึ่งในร้อยเมนูที่คุณต้องกินให้ได้ก่อนตายนะครับจัด จัดทำเนียบโดย The Sun นะของอังกฤษอันนี้ไม่ได้พูดเองนะครับผมจานนี้เป็นซุปตัวหนึ่งนะฮะเมนูขึ้นชื่อของรัสเซียนะฮะหรือว่าสหภาพโซเวียตเก่าก็ตามเพราะว่าคุณก็จะเจอได้ใน พวก ยูเครนก็มีเหมือนกันเมนูนี้เพราะว่าเขาก็เป็นเครือๆเดียวกันนะนะเมนูนี้ชื่อว่า Borscht ออกเสียงถูกป่ะไม่รู้อะ <laughs> นะครับ Borscht ใครออกเสียง รัสเซียเก่งๆยังไงช่วยมา correct ให้ผมด้วยกันละกันนะครับเป็นซุปบีทรูทนะครับสไตล์รัสเซียนะครับส่วนผสมมีอะไรกันบ้าง ดู อ่าส่วนผสมนะครับอย่างที่เห็นฮะอันนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น vegetarian เลยนะฮะเป็นไอเดียเมนูที่ดีที่คุณจะทำเวลาคุณแบบช่วงกินเจหรือว่าอยากจะกินมังอะไรเงี้ยเหมาะมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากใส่เนื้อสัตว์ก็ได้นะแต่ว่า base ของเขาแค่นี้เลยพระเอกของงานครับบีทรูทนะครับกะหล่ำปลีนะแครอทหัวหอมนะหอมใหญ่นี่แหละนะฮะมีเนยแล้วก็ sour cream คุณดูไม่ผิดหรอกครับแค่นี้เองนะฮะอัตราส่วนเดี๋ยวไปดูใน foodtravel dot ที วี นะแต่ว่าตอนนี้เริ่มทำกันเลยมา เอาละฮะตอนนี้มาเริ่มต้นกันแล้วมันก็คือซุปผักดีนี่เองนะแต่ไฮไลท์คือบีทรูทเดี๋ยวน้ำมันออกมาจะออกแดงๆเลยตอนนี้ผม warm เตาไว้เลยนะฮะแล้วก็จะมา หั่น หอมใหญ่ก่อนเลยฮะผมจะหั่นให้เขาเป็น brunoise ฮะหรือว่าเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆเท่านั้นเอง อุ้ย กระเจิงฮะกระเจิง เวลาคุณผู้ชมหั่นเล็กๆนะฮะมันก็จะยิ่งง่ายนะเวลาเอาไปผัดให้สุกเอาไปปรุงให้สุกนะเพราะว่า ชิ้นมันเล็กใช่ไหมความร้อนมันเข้าถึงง่ายนะครับ อ่า ระหว่างนี้หม้อน่าจะเริ่มร้อนนะฮะผมเร่งไฟเลยลงน้ำมันมะกอก นะครับ นะฮะแล้วก็ผัดไปเลย อ่านี่เราก็ผัดไปนะฮะให้เขานิ่มนะฮะถ้าจะสังเกตว่ามันแห้งเกินไปนะฮะ ลง น้ำมันเพิ่มนะครับผมจะผัดด้วยไฟอ่อนๆเบาๆครับอ่าอ่อนไปเลยนะฮะให้เขานิ่มใสนะฮะแล้วมันจะ หวานด้วยระหว่างนี้ผมจะ จัดการเจ้าพวกนี้เพิ่มเติมนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะแต่ว่าเจ้าแครอทเนี่ย ไว้ก่อน ผมมาที่กะหล่ำปลีก่อนเลยนะฮะ ผมใช้ไม่เยอะหรอกเอาประมาณ ประมาณนี้พอ ตรงหัวนี้ตัดทิ้ง อ่า แวบเข้าให้นะฮะเดี๋ยวเราสเวตมัน รอให้หอม นิ่มใสก่อน เนี่ยผัดไปครับเบาๆ จะได้ไม่ไหม้นะ หอมยิ่งสดนะน้ำตาคุณก็จะยิ่งไหลอันนี้พักไว้ก่อนนะครับทีนี้ตัวทำ เขียงเลอะเลย <laughs> คือบีทรูทนะผมเอาไว้หั่นทีหลังนะผมจะมาเล่นเจ้า นี่ก่อนอ่า แครอทฮะ เอาเป็นเส้นๆอย่างนี้เลย โอเคพอเพราะมันไม่ใช่พระเอกของงาน ดูที่หอมนิ่มยัง เดี๋ยวเร่งไฟขึ้นมาแล้วฮะ เพิ่มน้ำมันอีกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงผักอื่นลงไปผัดแล้ว นะฮะจริงๆอ่ะวิธีการทำซุปอย่างเงี้ยนะผมทำเป็นแบบติดนิสัยเป็น basic สไตล์ฝรั่งเศสนะคือเราผัดก่อนแล้วเราค่อยใส่น้ำลงไปนะมันจะได้ความหอมความหวานด้วย นะฮะ แต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่ thyme bay leaf แบบฝรั่งเศสเพราะว่าในสไตล์รัสเซียเขาไม่มี เอาละเริ่มนิ่มละ กะหล่ำลงชวบ แครอทลงนั่น ผัดโลด ผัดให้สลบไปเลย อืมผัดเลยครับอ่าระหว่าง รอให้มันสลบนะเนี่ยผมหรี่ไฟนิดนึงอ่าทีนี้มาดู บีทรูทของเรา นะครับ หั่นทั้งเปลือกนี้เลยฮะ ชวงให้ แนะนำนะคุณผู้ชม หั่นบนกระดาษ ให้มันซึมไปเลยให้มันซับไปเลย ง่ายดีไม่งั้นมันจะเช็ดไม่ค่อยจะออก เอ่อ นะฮะหั่นเปิดเอาเปลือกออกชั่วเข้าให้ นี่ผมหั่นแบบหั่นกลัวเลอะนะ อาจจะดูกระมิดกระเมียนนิดนึงอย่าแปลกใจ เอาละไหนมองไหมหรือยัง เรียบร้อยยัง <laughs> ยังไม่ไหม้อะ ผัดไปเลยครับ อ่า คือบางทีบีทรูทเนี่ยฮะเขาเอาไปอบในเตาก่อนนะมันก็จะเร็วดีในการปรุงสุกนะฮะแต่ว่าผมมีอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเราเอามาทำซุปอย่างเงี้ยนะเราก็ หั่นให้มันค่อนข้าง บางไปเลยนะฮะมาดูกันเราจะหั่นยังไงดี หั่นเดี๋ยวเราหั่นเป็น เส้นๆแผ่นๆไปเลยแล้วกัน นี่นะฮะ คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะฮะเพิ่งเปิดมาดูเฮ้ยอย่าแปลกใจนะที่ผมหั่นเป็นออยู่บนกระดาษนะเพราะผมขี้เกียจ ต้องมาขัดเขียงไง <laughs> มันสีมันติดหนึบทนทานมากๆ หั่นไปเลยให้บางๆเท่าที่คุณจะหั่นให้มันบางได้นะฮะ เพราะสีของบีทรูทเขา แดงทนแน่นอนมากๆนะฮะ ลงไปเลย ระวังกระดาษติดด้วยนะ นิดหน่อย ผัดไปเลยครับทีนี้ผัดให้พอหอมขึ้นมานะฮะให้บีทรูทเริ่มโดนไฟนิดนึงแล้วหลังจากนั้นลงน้ำลงไปเลยนะฮะเป็นน้ำสต๊อกก็ได้นะครับถ้าจะให้ดีเป็นสต๊อกเนื้อก็จะดีนะฮะผมจะลงให้ท่วมนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้มให้เขา ให้บีทรูทนิ่มนะครับก็ต้มไปเลยประมาณสักครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวพอได้แล้วกลับมาดูกัน เอาละฮะดูสีคุณผู้ชมดูโอ้โห นี่มันยังกับโฟมหม้อไฟเนี่ยว่ะ <laughs> นะฮะ Borscht นะครับ เป็นซุปสไตล์รัสเซียนนะแล้วมันดีมากตรงที่ว่ามันเป็นเวจจี้ด้วยถ้าเกิดว่าเป็นไอเดียในการทำอาหารมังสะนะครับผมจะลงเนยนะฮะ อย่าแปลกใจว่าลงเยอะฮะอันนี้ผมหรี่ ไฟลงมาพอสมควรแล้วนะใช้ไฟปานกลางค่อนอ่อน นะครับที่ผมพูดว่าอย่าแปลกใจว่าผมลงเนยค่อนข้างเยอะนะฮะตรงที่คนรัสเซียเนี่ยเขาจะทาน บริโภคพวก ไขมันจำพวกเนยกับน้ำมันมะกอกส่วนใหญ่เขาดื่มน้ำมันมะกอกเลยด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าอากาศเขาหนาวมากนะฮะอาหารมันก็เลยต้อง contain ไอ้เจ้าพวกนี้นะครับแต่นี่คือเราทำเราก็ปรับเอาให้มันเข้ากับสูตรกับบ้านเราแล้วกันแต่นี่ผมใส่ให้มันค่อนข้างใกล้เคียงกับของเขาแบบ original นะฮะ <laughs> นะก็ ตบด้วยเนยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจัดจานเลยละกัน อร่อยละจัดจานเลย อ่าโอเคตอนนี้จานผมจะเสิร์ฟในกะลานะฮะแต่ว่าซ้อนอยู่ในชามให้มันดูมีอะไรนิดนึงนะฮะสีมันจะได้ตัดกัน นะครับผมจะบอกว่า Borscht ของผมเนี่ยสีมันจะไม่ได้แดงข้นเข้มมากเหมือน แบบที่รัสเซียจ๋านะฮะเพราะว่านี้ผม โดยโดยอัตราส่วนแล้วผมไม่ได้ใส่บีทรูทเยอะขนาดนั้นนะฮะ ผมเน้นผักอื่นๆด้วยนะจ๊ะ แต่ anyway ก็ดูเป็นไกด์ไว้แล้วกันถ้าคุณชอบอยู่แล้วที่จะทานบีทรูทนะฮะเพราะมันดีมากเลยคือคุณกินเข้าไปสีไหนคุณก็ถ่ายออกมาสีนั้นนะ <laughs> ผมชอบตรงนี้นะ เลอะเทะเลยดูเห็นไหม คุณผู้ชมชวนคุยเห็นไหม เลอะเทะเลย เช็ดหน่อย นะฮะ มันดูเป็นซุปผักง่ายๆฮะแต่ว่าสไตล์การกินบ้านเขาอย่างเงี้ยอ่ะอย่างบ้านเราแค่นี้เราก็เสิร์ฟได้แล้วโรยผักชงโรยผักชีแต่ของเขาโรย เจ้านี่ฮะ sour cream อืม นะฮะ เขาเขาลงเยอะด้วยนี่ โปะ sour cream กันอย่างนี้เลยฮะคุณดูไม่ผิดหรอกครับ อืมฮึ Done and done Borscht ซุปบีทรูทสไตล์รัสเซียที่ใครๆก็เข้าครัวจัดให้ส่วนผสมเข้าไปดูนะฮะวิธีทำ foodtravel dot ที วี แล้วควงตะเกียบกินเที่ยวไทยไปด้วยกันครับผม